ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับแอมเองนะคะ กับช่อง ammriss นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะแอมจะพาทุกคนไป Tangerine Clinic ค่ะ ซึ่งเป็นคลินิกสุขภาพชุมชนนะคะ แบบองค์รวมสำหรับคนข้ามเพศค่ะ และจะมาเปิดดูวิชาเลือก elective กันนะคะ ซึ่งแอมไปเรื่องวิชา Gender Health ค่ะ คืออะไรเดี๋ยวไปดูกันเลย
วันนี้เนี่ยเราจะไปคลินิก transgender ที่เนี่ยจะพิเศษมากก็คือมาเปิดที่จามจุรีสแควร์นะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่จามสแควร์แล้วค่ะ ศาลาพระเกี้ยว
ติดธรรมศาสตร์ไม่ชินเลยอะแบบว่ามองท้องฟ้าขึ้นไปแล้วมันเป็นตึกอย่างเงี้ย
ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดให้ช่องแอมด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ก็วันนี้นะคะ เรามีความแบบนี่มาด้วยความสดใสสดใสนะคะ วิชาเลือก elective เนี้ยเหมือนกับว่าช่วงหนึ่งในวิชาเลือกปี 6 ซึ่งวิชา elective เนี้ยความสำคัญคือเราอะเลือกวิชาอะไรก็ได้ มหาวิทยาลัยอะไรก็ได้ที่เราสนใจ เช่น เราสนใจด้านโรคหัวใจ โรคปอด หรือว่าเป็นโรคทางศัลยกรรมอะไรเงี้ยเราสามารถขอไปได้เลยเนาะถ้าเขารับอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอาเป็นว่าเลือกตามใจทีนี้เนี่ยก็เราได้โอกาสงามอันดีนะคะ elective นี้นะคะ เราเลือกวิชาชื่อ
Gender Health and Climacteric Medicine Elective ค่ะ
แค่ชื่อก็ปังแล้วนะคะทุกคนก็คือมีเพื่อนแนะนำมา เรารู้สึกว่าเป็นวิชาที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นมุมมองที่เราไม่ค่อยได้เคยเห็นจากการใช้ชีวิตจริงหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยลงวิชาเลือกนี้มานะคะ
Dysphoria เนี่ยมี incidence ค่อนข้างสูงนะครับ จริงอยู่ว่าในสไลด์อาจจะมีน้อยนะครับแต่คิดว่าน่าจะเกิดจากเรื่อง report เพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้นะครับเขาไม่ค่อยมารับบริการทางสุขภาพฉะนั้นเขาจะไม่ได้รับการ diagnose
ค่ะก็เราได้ไปเรียนเลคเชอร์กันมาแล้วนะคะ ซึ่งอาจารย์สอนดีสรุปดีมากๆค่ะ ก็นับว่าเข้าใจมากขึ้นนะคะ ในมุมมองเรื่องของ transgender แล้วก็ gender health ค่ะ ซึ่งแอมก็จะมาพูดถึงหน้าที่สำคัญที่คิดว่าหลายๆ คนอาจจะสนใจแล้วก็น่ารู้กันนะคะ ก็อาจจะขอสรุปเป็นเพียงเนื้อหาเล็กๆนะคะ จากบทนี้เพราะถ้าทั้งบทเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มคลิปนี้เป็น 2 ชั่วโมงนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปลองเริ่มจดโน้ตสรุปกันเลยนะคะเราจะพูดไปด้วยนั่นเอง อย่างแรกสุดนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของเพศเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของ binary หรือว่าเป็น 2 ฝั่งเป็นชัดเจน เช่น ชายหญิง A B อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เลยเนาะในยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งขอแอบปลอไว้นิดนึงนะคะว่า
ตรงนี้นะคะก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรด้านนี้เลยนะคะ แค่อยากมาแชร์อยากมาส่งต่อสิ่งที่เรียนรู้สิ่งดีๆที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ
ถ้าหากมีตรงไหนที่ผิดไปนะคะ หรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแก้ไขแล้วก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แต่คิดว่านี้เนี่ยก็เช็คข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ อย่างแรกสุดเนี่ยก็คือเรื่องของเพศเนี่ยเราแบ่งไว้หลายแกนมากๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเป็นเรื่องของโมเดลที่ชื่อว่า the genderbread person เนาะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นตุ๊กตานะคะรูปคนก็เขาจะแบ่งแกนของเพศเนี่ยไว้ทั้งหมด 4 แกนนะคะอ่ะลองมาคร่าวๆแล้วกันเนาะอย่างแรกเนี่ยคือแกนของเพศกำเนิดหรือว่า sex นะคะ ก็อันนี้เนี่ยดูคร่าวๆจากว่าเราเป็นเพศกำเนิดอะไร ตามสิ่งที่เราเกิดมา เช่น เรามีอวัยวะภายในเป็นอะไร ถ้าผู้หญิงก็คือจะเป็นพวกรังไข่ช่องคลอดมดลูกใช่ไหมถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นพวกองคชาตอะไรประมาณเนี้ย ต่อมารูปของสมองเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ identity นะคะ หรือว่าอัตลักษณ์ทางเพศนั่นเอง ก็จะเป็นเหมือนกับความรู้สึกนึกคิดภายในอะว่าเรารู้สึกเหมือนเราเป็นเพศอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือเรื่องของ attraction ก็คือรูปหัวใจเนาะ อันนี้เป็นเหมือนกับว่าเราดึงดูดกับเพศอะไร เรารู้สึกเราชอบเพศอะไร เราดึงดูดกับเพศอะไรนะคะ ส่วนอีกแกนหนึ่งก็คือเรื่องของ expression คือการแสดงออกว่าเราเนี่ยแสดงออกมาในรูปแบบของเพศอะไรนะคะ ซึ่งฟังแล้วอาจจะมีความงงๆใช่ไหม เราขออธิบายเป็นภาพต่อไปแล้วกันนะคะ ซึ่งแอมคิดว่าอันนี้มันเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ ก็นี้นะคะเป็นเรื่องของ diagram ของ sex gender แล้วก็ sexuality ค่ะ ซึ่งก็เหมือนเป็น diagram นะคะ เป็นภาพที่ให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ในนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 แกนนะคะ ซึ่งแอมจะค่อยๆ อธิบายว่าแต่ละอันคืออะไรเนาะ ด้านซ้ายนะคะ เป็นเขียนว่า normative man แล้วด้านขวาจะเขียนเป็น normative woman นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจารย์อธิบายว่าจริงๆแล้ว normative เนี่ยแปลว่า
เหมือนเป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้หมายถึง normal นะคำว่า normative แปลว่าคนส่วนมากเฉยๆ ซึ่งคนเราเนี่ยก็มี variation หรือว่าความแตกต่างได้มากมายอยู่แล้วนะคะ แกนแรกเนี่ยคือ biological sex ค่ะ หรือว่าเป็นเพศกำเนิดนะคะที่แอมได้พูดไปแล้วเนาะ เรื่องของ anatomy ก็คือโครงสร้างในร่างกายนะคะ โครโมโซม แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆนะคะ ด้านซ้ายก็คือจะเป็นเหมือนเพศชายใช่ไหมด้านขวาเป็น female ก็คือเพศหญิง
ต่อมานะคะ แกนต่อไปเนี่ยก็คือ gender identity ค่ะ ก็คือเป็น psychological sense of self ค่ะ ก็คือแปลว่าเป็นความรู้สึกนึกคิดภายในค่ะ รู้สึกว่าเราเป็นเพศอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งด้านซ้ายเนี่ยก็คือรู้สึกเป็นผู้ชายใช่ไหมด้านขวาคือรู้สึกเป็นผู้หญิง ก็ตรงกลางนะคะ เขียนว่า two spirit หรือว่า third gender ค่ะ ก็คืออาจจะมีทั้งสองแบบรู้สึกเหมือนเป็นสองเพศหรือเปล่า หรือว่าอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเป็น third gender ที่ 3 ขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะก็คือเรื่องของ gender expression ค่ะ หรือว่า communication of gender ค่ะ ก็คือเป็นการที่เราแสดงออกนั่นเอง ด้านซ้ายเนี่ยก็คือเราแสดงออกเป็น masculine เลยก็คือเหมือนเพศชายเนาะ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็น feminine หรือว่าเป็นเพศหญิงค่ะ ตรงกลางก็คือ androgynous ก็คือแบบอาจจะไม่ได้สื่อไปในทางไหนเป็นพิเศษค่ะ ส่วนแกนต่อมานะคะก็คือเรื่องของ sexual orientation ค่ะ หรือว่า identity of erotic response ค่ะ ก็คือเหมือนกับเรา attraction กับเพศไหน เราถูก attract เหมือนแบบเรารู้สึกดึงดูดกับเพศไหนอะค่ะ ด้านซ้ายก็คือเราดึงดูดกับเพศหญิง ด้านขวาคือดึงดูดกับเพศชาย ตรงกลางคือ bisexual ก็คือทั้งสองเพศก็ได้ หรือ asexual ก็คือไม่สนใจเพศไหนเลยก็ได้นะคะ ส่วนอันล่างสุดเนี่ยก็คือ
Okay.
sexual behavior ค่ะ ก็คือ sexual behavior เนี่ยหมายถึงว่าพฤติกรรมทางเพศ เช่นอาจจะมีเพศสัมพันธ์กับเพศไหนค่ะ ซึ่งด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น sex with women ก็คือมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงเนาะ ด้านขวาคือกับผู้ชายเนาะ ส่วนตรงกลางก็คือทั้งชายและหญิงหรืออะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งสำคัญสำคัญสำคัญมาก คือทั้ง 5 แกนเนี้ยก็จะมีความซับซ้อนแล้วใช่ไหม และแต่ละแกนนะคะ แต่ละแกนเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปด้วยกัน เช่นสมมตินะ biological sex ใช่ปะเกิดมาเป็นเพศชายเงี้ยอะเรา biological sex เป็นชายใช่ไหม gender identity เราเนี่ยความรู้สึกนึกคิดภายในเราอาจจะเป็นหญิงเป็นฝั่ง female ไป แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะสามารถ gender expression หรือแสดงออกเนี่ยเป็นแบบเพศชายก็ได้ และ sexual orientation เนี่ยเราชอบเราถูกดึงดูดเนี่ยอาจจะชายหรือหญิงก็ได้ มันไม่ใช่มีอะไรที่ต้องเป็นแบบแผนเป๊ะๆเลยอะเพราะฉะนั้น 5 แกนเนี้ยเราสามารถอยู่ตรงจุดไหนจุดใดจุดหนึ่งของแกนได้หมดเลย คือตอนที่เราฟังเลคเชอร์เราก็รู้สึกว่าแบบว้าว คือแบบเป็นอะไรที่แบบ เปิดโลกเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราจะมาเน้นข้อความกัน คือเราเป็นโรคแบบอ่านแล้วชอบเน้นข้อความอ่ะ ชอบไฮไลท์ ไม่งั้นเหมือนแบบเราจับใจความสำคัญไม่ได้ เหมือนไม่ได้อ่าน แต่หลายคนเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหาเรื่องการใช้ปากกาเน้นข้อความ คือมีความลำบาก เล็งองศาผิดนิดนึงก็เส้นเบี้ยว ไม่เต็มเส้น ไม่สวยงาม เซ็งไปอีก เราแนะนำแท่งนี้ค่ะ เราใช้ปากกาเน้นข้อความ 2 หัว QH 790 จาก Quantum นะคะ เอาจริงแบรนด์นี้เนี่ยคิดว่าหลายๆคนหรือทุกคนเนี่ยคงรู้จักอยู่แล้วแหละ อันนี้นะคะเป็นรุ่นสีพาสเทลมุ้งมิ้งสุด มีทั้งหมด 3 คู่สีให้เลือกนะคะ แต่ละแท่งเนี่ยคือมี 2 หัวด้วย พกพาสะดวก ได้สีเยอะไปอีกค่ะ ทั้งชมพูฟ้า เหลืองม่วง และเขียวส้มค่ะ เดี๋ยวเรามาเน้นข้อความกันเลยดีกว่า สาเหตุที่เราเลือกใช้แท่งนี้นะคะ เพราะเขาพิเศษมากตรงที่เขาเนี่ยมีหัวปากกาเน้นข้อความหัวตัดแบบนุ่มพิเศษ ตรงนี้เนี่ยดีที่ว่าเขาจะขีดเน้นข้อความได้ทั้ง2แบบเลย องศาไหนเนี่ยก็ขีดได้เต็มเส้นเลย ไม่เกรงเลย สรุปยาวๆ อ่านหนังสือยาวๆได้ไม่เมื่อยเลยค่ะ โดยที่จะเห็นว่าสีหมึกเขาเนี่ยคือชัดมากเลย เพราะเขาเป็นหมึกสูตรน้ำสีชัดนุ่มนวลสบายตา เอาไปถ่ายเอกสารให้เพื่อนต่อก็คือยังชัดอยู่เลยค่ะนอกจากนี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ใช่สายพาสเทลอย่างเดียว อาจจะเหมือนเราที่บางจุดเนี่ยเราก็ชอบไฮไลท์สีแจ่มๆ ชัดๆ เน้นๆ ให้เห็นชัดไปเลย ก็อาจจะลองดูอีกรุ่นนะคะ คือปากกาเน้นข้อความ 2 หัว QH 780 และ 781 Quantum รุ่นสีสะท้อนแสงค่ะ โดยทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยจะมี 2 หัวในแท่งเดียวนะคะ เน้นได้ทั้ง 2 ขนาดทั้ง 2 มิลลิเมตรและ 4 มิลลิเมตรค่ะ โดยรุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมด 4 สีนะคะ สีส้ม เขียว ชมพู และเหลืองค่ะ อีกข้อดีหนึ่งนะคะที่เราใช้เจ้าตัวนี้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่านี่เขาเนี่ยด้ามเล็กแล้วก็พกพาสะดวกเนาะกระทัดรัดมากเลยจะเห็นอย่างนี้นะคะ
และที่สำคัญคือเวลาเราขึ้นไปทำงานบนบอร์ดหรือว่าเวลาเราอะไรเงี้ยเราสามารถใช้หนีบที่กระเป๋าเสื้อได้เลยนี่เท่านี้ก็ไม่กังวลแล้วนะคะจะก้มๆเงยๆอะไรน้องก็คือไม่หลุดจากกระเป๋าเสื้อเลยน้องพกพาสะดวกง่ายจริงๆนะคะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีหลากหลายรูปแบบและหลากหลายสีให้เลือกกันได้อีกมากมายค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปสั่งซื้อกันตามได้แล้วนะคะ ที่ร้านขายเครื่องเขียนทั่วไป และตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ นอกจากนี้เนี่ยใครที่เป็นสายช็อปออนไลน์นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ ตามช่องทางต่างๆนะคะ ทางออนไลน์ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะเราเปิดเนื้อหากันไปคร่าวๆ คิดว่าทุกคนพอได้ไอเดียกันแล้วเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไป on-site ค่ะ ก็คือ Tangerine Clinic ค่ะ ศูนย์สุขภาพแบบองค์รวมสำหรับคนข้ามเพศเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่จามสแควร์แล้วค่ะ แล้วก็ระหว่างที่รอน้องๆปี 5 คนอื่นๆนะคะ เราก็พบกับปี 5 ท่านหนึ่งค่ะ 1 2 3
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อฟลุกนะครับผม เป็นปี 5 ท่านหนึ่งใช่ไหมครับ
เป็นปี 5 ท่านหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
น้องฟลุกนะคะ เอมี่นะคะ นี่เดี๋ยวจะไป IG ไว้
เอมี่คือพี่สาวนะครับ
งงปะ
ใช่
งงปะ นี่นะคะน้องไอ
วันนี้เนี่ยเราจะไปคลินิก transgender คลินิก transgender ของที่เนี่ยจะพิเศษมากก็คือมาเปิดที่จามจุรีสแควร์นะครับ
ชื่อคลินิกชื่ออะไรฮะ
Tangerine Clinic Tangerine Clinic
Tangerine Clinic
เอ๊
ก่อนแล้วผมไปแล้ว
วันนี้ก็คือเป็นวิชาเลือกของอะไรคะ วิชาเลือกชื่ออะไรคะ ขอเต็ม
เป็นวิชาเลือกของ Gender Health นะครับผมจะศึกษาเกี่ยวกับการใช้ฮอร์โมนเช่นในวัยหมดฮอร์โมน หรือว่าการ treat ด้วยการรักษาด้วยฮอร์โมนในแบบพวก transgender
ถูกต้องนะคะนี่นะคะเราก็จะไปคลินิกกันค่ะ ไปกันเลยเย้
และนี่คือคลินิก Tangerine เป็นศูนย์บริการสุขภาพชุมชนแบบองค์รวมสำหรับคนข้ามเพศแห่งแรกในประเทศไทยค่ะ ถามว่าคลินิกนี้เนี่ยมีเปิดให้บริการด้านใดบ้างใช่ไหม ก็จะมีทั้งเรื่องของการให้คำปรึกษาเรื่องการ take ฮอร์โมนนะคะ คือใช้ฮอร์โมนเพื่อการข้ามเพศเนาะ เราก็จะสามารถมาตรวจวัดระดับฮอร์โมนได้นะคะ เราสามารถแจ้งได้เลยนะคะ ว่าชื่อเราเนี่ยเราจะแจ้งเป็นชื่อย่อก็ได้ เช่นตอเต่าชอช้าง จากนั้นพอเดินมาถึงเครื่องนี้นะคะ เขาจะเรียกว่า self registration ก็คือให้เราเนี่ยสามารถกรอกประวัติทั้งหมดนะคะ ใส่ในเครื่องนี้ และข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะถูกเก็บไว้เป็นความลับค่ะ ใครที่มีความกังวลหรือไม่อยากเปิดเผยตัวตนเนี่ยก็สามารถลองมาได้นะคะ
ใจหลายอย่าง
ใช่ค่ะ การตรวจการติดเชื้อ HIV และนอกจากเชื้อนี้นะคะ ยังมีการตรวจคัดกรองและรักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ อีก การให้บริการยา PrEP และยา PEP และรวมไปถึงการให้บริการสุขภาพด้านอื่นๆสำหรับคนข้ามเพศนะคะ เช่น การทำศัลยกรรมเพื่อข้ามเพศ การดูแลช่องคลอดใหม่ของผู้ที่รับการแปลงเพศมาแล้วค่ะ
ซึ่งเป็นห้องให้คำปรึกษาของเซิร์ฟนะคะ เกี่ยวกับในกลุ่มที่ Active HIV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมารับบริการที่ด้วย
เสริมนิดนึงเนาะโชคดีตรงที่ว่าเราจะได้ตรวจแบบ
ค่ะ
post-gen ที่เป็นตรวจทั่วไปนะก็จะเร็วระดับหนึ่งแล้วก็จะได้ตรวจHIV แบบ NAT ด้วย ที่มันจะ detect HIV ได้เร็วประมาณแบบว่าช่วง 7-14 วันแรก ถ้าเกิดปกติไปตรวจวิธีเนี้ยที่โรงพยาบาลนะมันจะหลายพันมันจะแพงมาก ถ้าหากว่ามาตรวจแล้ว window period มันเราตรวจได้เร็วเนี่ยค่ะเราก็จะสามารถจ่ายยา PrEP อะไรพวกเนี้ยได้เร็วโดยที่ไม่ต้องรอผลนานก็จะสะดวกอ่ะต่อเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นของทางพิซซ่าทันจรีนะคะ ก็คือดูแลเกี่ยวกับในกลุ่มของ MSM แล้วก็ผู้ชายผู้หญิงอะค่ะอันนี้เป็นห้องคุณหมอแฟร์ เดี๋ยว
อยู่ไหมหมอแฟร์อยู่ไหม
อันนี้เป็นห้องฉีดยาห้องเก็บ อันนี้คือน้องพยาบาล ของเราอีกหน่อยเราก็จะมีการทำศัลยกรรมผ่าตัด เล็กซึ่งเราก็จะมีคุณหมอศัลยกรรมหมอเอิงตกแต่งช่องคลอดใหม่ให้ดูสวยงามทำนมให้ดูสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นผ่าตัดเล็กล้วนๆเลย
จริงๆแล้วคลินิกที่เราแบบมีนโยบายหรือไอเดียที่จะทำเองเพราะว่ามันมีเป็นเรื่องของ harm reduction ด้วยในเรื่องของ HIV อย่างเช่นโบท็อกที่เราจะทำอย่างนี้ปกติคือเพราะเรารู้ว่าคนไปฉีดข้างนอกบางทีไม่ได้ให้หมอฉีด
นอกจากนี้เนี่ยพี่เจี๊ยบยังได้เล่าว่าหลายคลินิกนะคะไม่รับทำศัลยกรรมให้กับผู้ติดเชื้อ HIV หรือบางทีรับทำก็คิดค่าบริการเพิ่มเติมค่ะเพราะฉะนั้น Tangerine Clinic เลยอยากเปิดให้บริการด้านการศัลยกรรมในที่นี่เลยค่ะ
ก็อย่างที่เห็นเนาะน้องผ่านห้องเจาะเลือดมาแล้วเนาะก็เวลาเจาะเลือดหรือว่ารับ specimen แล้วค่ะ
อันนี้คือดาว อันนี้เป็นเครื่องตรวจฮอร์โมนนะคะ ก็อย่างที่ตอนเราคุยกันแล้วแหละว่าคนข้ามเพศไม่มี access ที่นี่ไม่ถูก recognize ก็เลยจะไม่รู้ว่าจริงๆเวลาใช้ฮอร์โมนอ่ะมันก็จะมอนิเตอร์ต้องมอนิเตอร์ระดับฮอร์โมนด้วย
ของเราจะมีห้องเก็บ self collection อยู่3ห้องนะคะห้องนี้เป็นห้องการเก็บสิ่งส่งตรวจด้วยตัวเองนะคะซึ่งเราจะมีการฆ่าเชื้อทุกครั้งที่มีน้องเข้ามาตรวจวิธีการตรวจ self collection เนี่ยเราอยากให้น้องได้ตรวจเยอะๆเพราะอะไรเพราะว่าบางทีพอเจอหมอเจอบุคลากรทางการแพทย์เราไม่กล้าเนาะเราก็เจอในกลุ่มของน้องๆที่เป็น TG อะค่ะซึ่งช่องทางที่ไม่มีอาการเนาะช่องคอช่องก้นอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้โรคส่วนใหญ่มันเป็นโรคที่มันไม่แสดงอาการเราก็เลยลองทำวิจัยลองทำ study ดูถ้าให้แพทย์กับพยาบาลเก็บมันได้ผลเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีว่าทำยังไงอันนี้มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแล้วก็มีให้ดูทั้งในกลุ่มผู้ชายผู้หญิงหญิงข้ามเพศเนี่ยค่ะว่าต้องเก็บยังไง อยากให้ดู All gender หมายความว่าความที่เราอะทำงานกับ LGBT ทำงานกับ transgender เนาะซึ่งพี่น้องกลุ่มนี้บางทีเขาจะมีปัญหาเรื่องการเข้าห้องน้ำมันไม่ใช่ปัญหาของเขาหรือใครนะปัญหามันคือว่าระบบทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันถูกสร้างมาเป็นแบบ binary ชายหญิงคราวนี้แต่จริงๆโลกอะมันมีคนที่เป็นมากกว่าชายกว่าหญิงเยอะมันมี identity เยอะมาก
และนี่คือห้องน้ำ All Gender ค่ะ จุดประสงค์ของ Tangerine Clinic ที่ทำห้องน้ำนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อทำให้ทุกคนที่มาใช้บริการเนี่ยรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็น safe zone ของตัวเอง รู้สึกปลอดภัย และรู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวเอง เราสามารถเข้าห้องน้ำฝั่งไหนก็ได้แบบไหนก็ได้ตามที่เราอยากจะเข้าค่ะ
คือถ้าก็อย่างที่บอกว่าทุกอาชีพเนาะเวลามาที่เราเนี่ยเราก็ต้องให้ความเท่าเทียมน้องๆเขาเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขาเท่าหรือว่าเสมอภาคกัน ซึ่งบางคนอาจจะเป็น sex work เนาะทำงานกลางคืนเราก็ต้องให้บริการแบบเต็มที่เราก็มีหน้าที่จะต้องให้ข้อมูลน้องให้เขามีภูมิต้านทานในตัวเองเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินเขานอกจากตัวเขาเอง นะคะที่นี่จะเน้นเรื่องนี้มากนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรไม่ว่าเขาจะมาด้วยการแต่งตัวแบบไหน เนาะจะเป็นเพศไหน อัตลักษณ์ทางเพศแบบไหน นะคะทุกคนตัดสินตัวเองเจ้าหน้าที่ห้ามตัดสินแทนค่ะ นั่นคือ นโยบายของหมอนิตยา
ก็ขอขอบคุณพี่ๆจาก Tangerine Clinic มาณที่นี้นะคะ นับว่าได้ความรู้เยอะมากๆสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามารับใช้บริการหรือว่าอยากจะขอคำปรึกษาเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วนะคะที่ Tangerine Clinic Facebook ค่ะ แอมจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ คาบต่อมานะคะ เราจะมาเรียนเลคเชอร์กันเกี่ยวกับ transgender การใช้ฮอร์โมนต่างๆ ซึ่งตรงนี้นะคะ อาจจะเห็นในหลายคนที่ยกตัวอย่างเช่น เพศกำเนิดเป็นเพศชายเนาะแล้วอยากเป็นเพศหญิงใช่ไหมก็จะมีการซื้อยาคุมมากินนะคะ เป็นฮอร์โมนซื้อกินเองเนาะก็อยากให้เข้ามาใช้ฮอร์โมนนะคะ ภายใต้การดูแลของแพทย์ในคลินิกหรือโรงพยาบาล เพราะว่าการใช้ฮอร์โมนสำหรับข้ามเพศเนี่ยจะเป็นคนละตัวกับฮอร์โมนที่เป็นยาคุมขายตามท้องตลาดนั่นเองค่ะ
นี่ไงนี่ตึกมหิตราธิเบศรไม่รู้จักเหมือนกันอ่านเมื่อกี้ อันนี้นะคะ ตึกนี้นี่หลังคาส้มๆจะเป็นศาลาพระเกี้ยว เหมือนเป็นแบบตึกไว้ประชุมอะไรประมาณเนี้ยมีหลายอย่างอะแต่ว่าไม่ค่อยมั่นใจมากเคยมาไม่กี่ครั้งเองแล้วก็ฝั่งนู้นตึกสีขาวๆตรงแถบนั้นจะเป็นเขาเรียกว่าศูนย์ภาษาอังกฤษอะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย
เย้ เรียนทำไมไม่รู้ไม่รู้
ใช่นี่นะคะจุฬาใหญ่
จุฬาใหญ่
เคยมาไหม
ไม่เคยมา
เฮ้ยมันกว้างมาก
จริง ว้าว Hi
สวัสดีค่ะ
Hi
พาน้องไอซ์มาทัวร์นะคะ ซึ่งเข้าใจว่านี้น่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์กับบัญชีค่ะนี
อ๋อนี่ว้าว
่นะคะ นี่คือจุฬาใหญ่ค่ะ คณะแพทย์จะถูกตั้งแยกออกไปเลยแยกออกไปเลย คือไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์เท่าไหร่ อันนี้
ว้าว ไม่เคยเห็นสวยมาก
สวยงา มตรงนี้คือเคยมากินโรงอาหารอร่อยเหมือนกันนะคะ นี่นะคะที่เห็นกำลังเคลื่อนที่มาจะเป็นรถบ๊อบ
รถบ๊อบ
นี่รถบ๊อบสีชมพู ใช่ก็จะแบบมีหลายสายเนาะสายคณะเราเนี่ยให้ทายดีกว่าสายไปคณะแพทย์จะมีแค่สายเดียวเท่านั้นคือสายเลขอะไรให้เดา
8
<laughs> มีแค่4-5 สายเองมีแค่5สายเท่านั้น
อ๋อ อ๋อ 1
เลข3 ค่ะ
อ๋อ เฟลค่ะ
ใช่จะมีแค่สาย3
ที่ธรรมศาสตร์ก็มีนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าน้องเอ็งจี้
ฮะรถเหรอ
รถชื่อเอ็งจี้
เอ็งจี้
ใช่
ว้าว
จาก NGV
ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางนะคะไปคณะแพทย์กัน
แต่ตรงนี้คือแบบบรรยากาศแตกต่างกันมากเลยอ่ะ
แต่ตอนนี้เราเริ่มจะไปไม่ทันตอนบ่ายแล้ว <laughs> ตอนนี้ค่ะเที่ยง
อ๋อต้องรีบ
45ไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
เย้
นี่นะคะเราออกจากจุฬามาแล้วก็จะเป็นอันนี้ตึ๊ดๆๆๆไปก็จะเป็นฝั่งคณะแพทย์แล้วค่ะ เย้ เย้อยู่ตลอดไป ตอนนี้นะคะก็บ่าย 2:30แล้วเพิ่งเลิก OPD บ่ายนะคะ และเราก็อยู่กับสมาชิกใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ว่านนะคะ แพทย์จุฬาปี 5ค่ะ
นี่
มันมีปี 5เหมือนกันค่ะ
อันนี้เราเจอกันได้ยังไงคะ
ก็คือมาเรียนวิชาเลือกเป็น gyne endocrine ด้วยกันนะคะเป็น elective
ใช่ก็คือ elective วิชาเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้จะถามว่าเมื่อกี้คือคาบ OPD ใช่ป่ะตอนบ่าย
ใช่ค่ะ
มันเป็นแบบ OPD ชื่ออะไรคลินิกอะไรได้เรียนอะไรบ้างอย่างนี้
ค่ะก็เป็น gyne endocrine clinic นะคะ ก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของการตั้งครรภ์หรือว่าที่เรียกว่ามีบุตรยากเป็น infertility นะคะ ก็จะมาปรึกษาอาจารย์ค่ะ ซึ่งก็จะมีในเรื่องของทั้งการเตรียมตัวว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการแบบ follow up อะไรไป
ก็คือเหมือนเป็นรวมๆของการรักษาใช่ไหมนอกจากนี้คือเหมือนแบบชื่อก็คือ gyne แล้วก็ endocrine เนาะ gyne ก็คือเป็นแบบผู้หญิงนี้ใช่ไหม
ใช่
และ endocrine ก็คือฮอร์โมน นอกจากที่น้องว่าหนูว่า infertile อย่างเงี้ยมีอย่างอื่นไหมเช่นแบบพวกการรักษาฮอร์โมนที่อาจารย์สอนเมื่อกี้อะไรเงี้ย
ค่ะก็จะเป็นพวกแบบ endomet อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบปัญหาเกี่ยวกับแบบว่า
มีก้อนหรือมีอะไรอย่างงี้ในมดลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ก็เหมือนประมาณว่าการรักษาเนี่ยเราจะใช้ฮอร์โมนใช่ไหมซึ่งแบบยกตัวอย่างรูปแบบฮอร์โมนอะไรอย่างงี้ที่แบบมีการใช้รักษาปัจจุบันนี้ไหม
ก็มีเยอะค่ะ ก็จะเป็นพวกกลุ่มยาคุมกำเนิดค่ะพวกมีพวกโปรเจสเตอโรนเอสโตรเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีทั้งแบบยากิน ยาฉีด
ยาแปะยาที่เป็นเจลอะไร
ก็มีก็คือมีหลากหลายรูปแบบมานะคะ แล้วก็นอกจากที่บอกไปแล้วเนี่ยก็คือมีโรคอื่นๆอีกใช่ ก็จะเป็นเหมือนกับคลินิกเรื่องของฮอร์โมน การใช้ฮอร์โมนนู่นนั่นนะประมาณนี้นั่นเอง
เลยค่ะ
ต้องมาเรียนกันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะสูตินารีจุฬานะคะทุกคน
ค่ะบ๊ายบายติดตามช่องแอม
อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ดีมาก นี่ไม่ได้เตรียมกันนะ <laughs> ทำไมทำได้อย่างนั้น นี่นะคะนี่ก็เป็นแบบว่าวิดีโอ vlog เกี่ยวกับการเรียนเนาะวิชาเลือกของเรา elective
ใช่แล้ว
ชื่อเต็มๆจำได้ไหมชื่ออะไร Gender Health and Climacteric Medicine
ว้าว
ไปท่องมาค่ะ ไปท่องมาเมื่อคืนค่ะแบบว่ากะจะมาพูดในคลิปนี้ได้ความรู้อะไรเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ ก็แบบมีเคสแบบทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับเพศเกี่ยวกับฮอร์โมน แล้วก็เกี่ยวกับแบบเพศศึกษา ใช่คือแบบหลากหลายมากๆสนุกมาก
ใช่รู้สึกว่าก็เปิดโลกอยู่ได้ไป Tangerine Clinic ด้วยซึ่งแบบว้าวมากค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ใช่เราก็ตั้งใจทำมากเลย แล้วก็ถ้าใครที่คอมเมนต์ยังไงนะคะ มีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่างเลยนะคะมาคุยกัน
ใช่ที่สำคัญก็คือ
ก็คือ
ไลค์กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งตุ้งติ้งติ้ง Follow Instagram
ใช่ครับ ให้ช่อง ammriss ด้วยนะครับ แล้วก็ใครชอบอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เนาะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
เราไม่ได้เจอกันแล้วอ่ะ
เจอ เจอ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย นี่ไอปิดกล้องเลยปิดกล้อง